ชัดเจน Signature Legacy เข้าไปตอบโจทย์แน่นอนนะคะ ตัวที่สองเป็นตัวที่ว่าเป็นทิศทางแล้วก็เป็นแนวโน้มที่คนนิยมในการที่จะซื้อแบบประกันลักษณะ Legacy ไปใช้ก็คือ Business Continuity หรือว่าการให้ทำให้ธุรกิจมีความต่อเนื่องหรือไม่หยุดชะงัก นะคะ ลูกค้าบางรายโดยเฉพาะลูกค้าในกลุ่มสินทรัพย์สูงหรือ High Net Worth เนี่ยเขามีการวางแผนกองมรดกให้กับลูกหลานเขาอยู่แล้ว เขามีในเรื่องของ ธุรกิจของเขาเองเนี่ยก็มีการกู้เงินตลอดเขาก็มีในเรื่องของแบบประกันที่เขามาช่วยในเรื่องของพวก Credit Life เข้ามาดูแลเรื่องหนี้สิน ของธุรกิจอยู่แล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงเลยคือว่า นักธุรกิจบางคนเป็นเจ้าของกิจการเพียงคนเดียว ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ เอส เอ็ม อี หรืออะไรก็ตามนะคะเป็นเจ้าของกิจการเพียงคนเดียวถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเขา dealer ต่างๆคู่ค้าต่างๆอาจจะหายเพราะเขาเชื่อมั่นใน เจ้าของกิจการ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าของกิจการธุรกิจอาจจะหยุดชะงักได้สักระยะหนึ่งจนกว่าครอบครัวจะเข้ามาดูแล Signature Legacy เข้าไปเติมเต็มตรงนั้นค่ะเข้าไปช่วยให้ธุรกิจไปต่อได้ก่อนก่อนที่ครอบครัวนะคะจะสามารถเข้ามาดูแลได้